โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการนะครับ Save Setting นะครับ หรือ การบันทึกการตั้งค่าของ User นะครับ โดยจะยกตัวอย่างการบันทึกการตั้งภาษาของโปรแกรมเนาะ ผมจะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมนะครับ ต้องการให้โปรเจกต์เป็นภาษาไทยนะครับ เปิดขึ้นมาทุกครั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะทำการเซฟแบบนี้ เลือกภาษานะครับ เป็นภาษาไทยแล้วก็ Save Setting โอเค แล้วก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมปิดโปรแกรมไปนะครับ เปิดขึ้นมาใหม่ ต้องเป็นภาษาไทยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เกิดจากที่เราไปตั้งค่าไปแล้วเนาะ ต่อไปผมเปลี่ยนใจนะครับ จะตั้งค่า default เป็น ภาษาสวีเดนนะเลือก Swedish ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Save Setting เมื่อผมปิดโปรแกรมไปนะครับ เปิดขึ้นมาอีกครั้งก็จะเป็นภาษา สวีเดนนะครับ อีกอันนึงอังกฤษนะครับปึ๊บ save แล้วก็ปิดไปนะครับ เปิดขึ้นมาต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ ถ้าผมเลือกภาษาไทยนะครับ แบบนี้ แล้วไม่กด save นะครับ ปิดไปเฉยๆ เปิดขึ้นมาใหม่ โปรแกรมไม่จำนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กด save นั่นเองเนาะ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นการต่อยอดจากเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ เลคเชอร์ที่แล้วเป็นยังไงมาดูนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อน เป็นแบบนี้ คือเราสามารถเปลี่ยน Theme แล้วก็เปลี่ยนภาษาได้เนาะแบบนี้ แต่ว่ายังไม่สามารถบันทึกได้เนาะ คือพอเราปิดไปเนี่ย เขาก็จะมาที่ภาษาอังกฤษตลอดเวลานะครับ เนี่ยปิดไปนะครับ ผมเลือกภาษาไทยนะ ปิดไปก็ เปิดมาก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยการ มา เขียนเพิ่มเติมเนาะอีกหนึ่งปุ่มเองนะครับ นิดเดียว Save Setting ตรงนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยเนาะก็ เปิดโปรเจกต์เดิมขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็ขยายฟอร์มนะ ตรงนี้ เพื่อที่จะเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ Copy มาเลยนะครับ ก็ตั้งชื่อปกตินะครับ ผมตั้งชื่อว่า btn save setting มี s นะครับตรงนี้ แล้วก็ตั้ง property text เป็น save ผมเคาะ space bar 2 ครั้งแล้วก็ setting เพื่อให้มันสวยงามเฉยๆนะครับ การเคาะ space bar 2 ครั้ง ต่อไปนะครับก็ ตรงนี้ ในตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่าง เราจะเห็นว่ามีตัวนี้นะครับเนี่ย เส้นตรงนี้ ซึ่งก็จะเปลี่ยนสีตาม Theme ที่เรา กดไปนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเส้นบางๆตรงนี้ คือเราเรียกว่าเป็น divider เนาะเป็นตัวแบ่งนะครับ เป็นตัวแบ่งเป็นโซนเป็นโซนให้มันสวยงามนะครับ คำถามว่าใน Windows Form ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเนาะ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ โปรเจกต์เดิมของเรานะครับตัวนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้วาง label มา 1 ตัวครับปึ๊บตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อก็ได้นะครับ LBL นะครับ divider ตรงนี้จะเป็นตัว i นะครับ divider 1 แล้วกันนะครับ เผื่อมีหลายอันเนาะ ถ้ามีอันหนึงก็เปลี่ยนเป็น divider 2 นะครับ จากนั้นให้เราทำการปรับ auto size เป็น false นะครับ เราจะได้กำหนดขนาดได้เองแบบนี้ เห็นไหมฮะ ปรับขนาดได้เองนะฮะ ก็ปรับตามปุ่มนะครับ จากนั้นมาตรงไหนอีกนะครับ border style ไล่ลงมาเลยนะครับ เป็น fix 3D ให้มันสวยงามเนาะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ สังเกตนะฮะ จากนั้นไล่ลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ text นี่ก็ให้ลบไปเลยเนาะ มันต้องเป็นค่าว่างนะครับ เห็นไหมตรงนี้เนาะ ปรับความสูงนะครับ ความกว้างเราปรับได้แล้วนะ ความกว้างนี่ก็เท่ากับปุ่มนะครับ ส่วนความสูงนี่ต้องปรับนิดนึง ผมจะลองสัก ถ้าเป็น 1 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลอง 2 ดูนะครับ 3 โอเค ผมคิดว่าประมาณนี้กำลังสวยเนาะ จากนั้นก็ใช้ เมาส์ใช้ลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับ ขึ้นลงเพื่อจัด เรียงเนาะ แล้วก็ปรับขนาดฟอร์มได้ตามต้องการนะตรงนี้ อันนี้ก็ลากขึ้นลากลงได้นะครับ การปรับแต่งตัวนี้จะใช้เวลานิดนึงนะครับ การออกแบบนี้จะต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะครับ จากนั้นลอง สตาร์ทโปรแกรมดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็ดูดีนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ สีปุ่มกับสี ตัว divider นั้นยังไม่ได้เปลี่ยนตาม Theme เนาะ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนตาม Theme ด้วย